เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราเดินกันมานะครับจากในส่วนของตัวสถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราเข้ามาในโครงการจะเห็นว่าบริเวณโครงการเนี่ยมีในส่วนของตัวพื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยเพราะว่า ภายในโครงการนี้เนี่ยมีพื้นที่ใหญ่ถึง 9 ไร่เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Facility เนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของตัว สระว่ายน้ำนะครับทั้งจิมนะครับสนามบาสต่างๆแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่ล็อบบี้ที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จากที่เราเดินมาจากสถานีเนี่ยนะครับมาที่ห้องของเราเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเพลินตาเลยนะครับดูไม่น่าเบื่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกๆคนเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของภายในห้องกันบ้างนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง เจออะไรบ้างนะครับซึ่งในส่วนของข้อดีของที่นี่เนี่ยจะมีในส่วนของตัวลิฟต์ให้เราสามารถที่จะใช้ได้2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Public Lift นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ลิฟต์รวมกับท่านอื่นๆได้ที่เป็นลูกบ้านในตัว ตึกนี้นะครับหรือถ้าเราต้องการที่อยากจะมีความเป็นส่วนตัวนะครับเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัว private lift ได้ซึ่งตัว private lift ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาถึงในส่วนของตัวห้องโถงของห้องเราเลยนะครับโดยที่คนอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะมาห้องของเราได้นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่า ในส่วนของตัวโซนที่เป็นห้องโถงของ private lift เนี่ยมันจะอยู่ตรงโซนไหนส่วนไหนนะครับแล้วก็ภายในห้องเนี่ยนะครับจะสวยขนาดไหนแล้วก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายนะครับในระหว่างที่ผมเนี่ย ถ่ายทำในส่วนของตัวกล้องตรงนี้เนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้รับทราบข้อมูลในระหว่างที่ดูวิดีโอไปด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูด้วยกันได้เลยครับ ครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวลิฟต์ส่วนกลางนะครับบริเวณชั้น 8 หากเราใช้ลิฟต์ส่วนกลางตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวทางเดินนะครับที่จะพาเราเข้าไปที่ห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวประตูนะครับสำหรับการใช้ลิฟต์ส่วนกลางนะครับพอหลังจากที่เราเปิดเข้ามานะครับภายในห้องแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวประตูตรงนี้ปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวห้อง โถงนะครับสำหรับเก็บรองเท้าได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบริเวณนี้สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้นะครับหรือว่าเตาอบนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับถ้าเราใช้ลิฟต์ private lift เนี่ย ก็จะพาเรามาตรงนี้เลยครับก็คือว่าจะมีแค่เฉพาะในส่วนของตัวลิฟต์ตรงนี้นะครับที่จะเข้ามาในส่วนของตัวห้องเราโดยตรง ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในห้องกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับในโซนนี้แล้วเราก็จะเจอในส่วนของตัวโต๊ะทำงานอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะครับ Floor to ceiling ของห้องนี้จะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณโต๊ะทานข้าวสำหรับ 4 ท่านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโซฟา นะครับ แล้วก็พื้นที่ห้องรับแขกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ วิวนะครับ วิวห้องนี้จะได้เป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนของโครงการนะครับแบบนี้ นะครับ บริเวณด้านหน้าของเราตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีในส่วนของ shower นะครับ มี rain shower นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว interior ของตัวห้องน้ำนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราเนี่ย หันหลังมานะครับก็จะเจออีกห้องนอนหนึ่งนะครับจะเป็นห้องนอนเล็กครับ จะมีเตียงขนาด queen size อยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะครับ built in ติดฝ้าเลย แอร์ของที่นี่จะเป็นในส่วนของ ติดผนังนะครับ ในส่วนของตัวบริเวณห้องนอนเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผ้าม่านก็ จะเป็นม่านหมกโปร่งแสงนะครับ วิวก็จะเป็นในส่วนของสวนนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ ของตัวโครงการเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องถัดไปกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับของบริเวณห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวแบบฝังแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามาตรงโซนนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโซนห้องครัวนะครับ โซนห้องครัวก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวซิงค์นะครับ แล้วก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟแบบนี้เลยนะครับ โซนตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว private lift อีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง2ตัวเลย นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ไม่ใช่ ที่เก็บรองเท้าแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะของ laundry มากกว่านะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องซักผ้าอยู่ บริเวณห้องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เปิดออกไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราเปิดประตูออกไปในส่วนของตัวห้องโถงก็จะเป็นในส่วนของตัวพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้นะครับ เหมือนกับตอนแรกที่เราเข้าไปจากทางอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้อง master กันครับ ห้องนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้อง master นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแอร์ติดผนังแบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นเตียงขนาด Queen Size 5 ฟุตนะครับ แล้วบริเวณห้องน้ำเนี่ย จะมีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้านะครับ เหมือน walk-in closet เลยนะครับ ทั้งบริเวณด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลย นะครับ บริเวณนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับ มีการซ่อนไฟในส่วนของ บริเวณห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว shower box นะครับ แล้วก็มี rain shower เหมือนห้องน้ำอีกห้องน้ำหนึ่งเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบริเวณ ห้องนะครับทั้งหมดนะครับ